สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับคุณเอสอีกครั้ง
ครับผม
ใช่ก็คือตอนนี้ขับไปครบ20,000 โลแล้ว
20,000 โลแล้วครับ
ค่ะ ใช้งานเป็นยังไงบ้างคะ
ใช้งานดีครับประทับใจทุกอย่างเลยตอนแรกเนี่ยคิดว่าเออไม่ได้รู้สึกว้าวอะไรแต่พอใช้ไปแล้วรู้สึกว่า เออมันดีจริงๆยิ่งระบบไอ้ One Pedal เนี่ย
ค่ะ
ยิ่งเหมาะเลยยิ่งใช้งานง่ายแล้วก็เหมาะแล้วก็เรื่องอัตราเร่งผมชอบเรื่อง One Pedal กับเรื่องกระจ
ค่ะ
อ๋อกระจกมองหลังอัจฉริยะ
กหลังเพราะว่า เวลาผมขนของเยอะๆอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ค่ะ
มันไม่ไปบังหัวหรือว่าไปบังของข้างในครับ
ค่ะ
อ๋อน้ำเคยเห็นรูปที่คุณเอสส่งมาให้ เพราะว่าเราขายออนไลน์ด้วยแล้วเราก็ต้องแพ็คของเยอะ
อะฮะ ใช่ๆ
ใช้กระจกอัจฉริยะได้เลย
ใช่ครับใช่อันเนี้ยดีมากๆเลยแล้วก็เวลารถติดในเมืองอะคือผมอะอยู่เส้นพระแดงอะไรอันนี้ก็ค่อนข้างติดหนักเหมือนกัน
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ
One Pedal มันไม่ต้องแบบไปยกเท้าเหยียบเบรกอะไรอย่างเงี้ยมันชะลอไปได้เรื่อยๆหรือบางทีผมก็
ค่ะ ก็คือ
กด Adaptive Cruise Control เลยไม่ต้องไปควบคุมอะไรมัน
ค่ะ ก็คือเราก็สะดวกแล้วเราก็ขับสบายสนุกด้วย
ใช่ครับอัตราเร่งนี่ถือว่าดีมากๆเลยไม่ใช่แบบว่าดีธรรมดาคือดีมากเลย
ค่ะ
ถ้าไปเทียบกับ
ค่ะ
รถ เครื่องยนต์ปกติทั่วไปนี่คือมันจะคนละ
ค่ะ
feel เลยคือมันแบบกดเท่าไหร่ก็มาไม่ว่าจะย่าน1ถึง100
ค่ะ
100ถึง120 100ถึง160อะไรได้หมดเลยคือความเร็วผมเคยเหยียบถึง160เส้นมอเตอร์เวย์ <chuckles> อันนี้อาจจะผิดกฎหมาย <chuckles> แต่ว่าเออมันไปได้จริงคือตอนแรกก็คิดว่า
ค่ะ
ไปดูรีวิวเขาบอกได้150เฮ้ยแต่จริงๆมันได้160นะ160ทั้งเส้นเลยคือเวลาคุยกับเพื่อนอะเพื่อนจะไม่ค่อยเข้าใจเพราะว่าจริงๆแล้วเครื่อง1,200มันไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ใช่
เลยเพราะมันแค่ผลิตกับกระแสไฟ
ค่ะ
เรามี e-power ให้
แต่ระบบมอเตอร์ การขับเคลื่อนของมันเป็นระบบมอเตอร์อยู่แล้วครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วผมก็ พอซื้อไปก็เริ่มไปอยู่ในกรุ๊ปไปศึกษาเรื่องe-power ของประเทศนอกอะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าอ๋อเออมันดีอย่างงี้นี่เองซึ่งแบบว่า
ค่ะ
ตอนแรกก็สนใจไปค่ายจีนค่ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่าฮะ
อ๋อ
ไปมองแต่พอไปศึกษาลึกๆแล้วเออของนิสสันดีกว่าครับแล้วตอนแรกก็
ค่ะ
ที่ซื้อมาก็ไม่ได้ผิดหวังอะไรรู้สึกว่าเออประทับใจ
ค่ะ
ที่ได้ซื้อและที่ได้ใช้ครับ
ค่ะคุณเอสขาแล้วศูนย์บริการที่นี่ดีดีบริการดี
โอ้ที่นี่ดีครับ
ค่ะ
คือผมอะอยู่ไกลมากเลยต้องบอกว่าผมอะอยู่ค่อนข้างไกล
ค่ะ
อือฮึ
เหมือนกันกว่า
ค่ะ
จากโซนนี้ใช่
จะผ่านมาที่ศูนย์เนี้ย
อ๋อค่ะ
ใช่
หลายศูนย์เลย
อ๋อค่ะค่ะ
แต่ผมก็มาศูนย์นี้เพราะว่าเออผมรู้สึกว่า ช่างเองหัวหน้าหรือว่าเซลส์อะไรก็แล้วแต่คือแบบต้อนรับขับสู้แล้วก็ให้ข้อมูลที่ดีและที่ถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เคยเจอปัญหาแบบว่า ศูนย์นี้ทำให้เท่านี้ ให้ไม่ครบอะไรอย่างงี้ไม่มี
ค่ะ
ของทุกอย่างมาตรฐานแล้วครบหมดทุกอย่างครับ แม้แต่เทียบกับนิสสันด้วยกันเองผมยังว่า
อือฮึ
ไอเนี่ยถูกมากๆเลย
ใช่ใช่
ถูกจนแบบถูกกว่ามอไซค์ที่ผมขับอีกครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับถูกกว่ามอไซค์อีกจริงๆ
ค่ะคุณเอส
ครับเลยมาซื้อไอ้แพลทินัมอะไรนะ
แพ็กเกจบำรุงรักษาเพิ่มขึ้น
ใช่
ค่ะ
ผมซื้อทั้งแพ็คเลยเพราะรู้สึกว่าโอ้มันถูกมากจริงอ่ะมันถูกจนแบบ
ค่ะ
เอ๊ะมันใช่เหรออะไรเงี้ย
อ๋อค่ะกับประสิทธิภาพรถที่ได้แล้วก็ค่าบำรุงรักษาที่มันราคาย่อมเยา
ฮะ ใช่แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยไม่ได้เลยผมได้ 20
ได้ โอ้โห
20 up ตลอดเลย
ค่ะ
ดูประวัติได้ทุกครั้งเนี่ยจะได้20 20 up ยิ่งอยู่ในเมืองนี่โอ้โหเคยถึง23ถึง25นี่ไม่ยากเลยถ้าอยู่ในเมืองครับ
อือฮึ
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ออกต่างจังหวัดผมอะ อยู่พระสมุทรเจดีย์ใช่ไหมแล้วจะต้องไปบางแสนประจำเลยเพราะว่าบ้านแฟนอยู่บางแสนใช่
ค่ะค่ะ ที่ชลบุรีค่ะ
ผมก็จะขับเส้นบูรพาวิถีเนี่ยเฉลี่ยแล้วจะได้20ถึง21ตลอดเลยในย่านความเร็ว100ถึง120ฮะ
โอ้โฮ
โอ้โฮคุณเอสประหยัด
ขนาดขับทางไกลทางยาวยังได้เยอะ
ใช่ ใช่
โอ้โฮขอบพระคุณมากๆเลย
ก็
ครับ
นะคะ
ขอบพระคุณคุณเอสอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตไป